นาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาเราจะล่วงความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยังคิงอานาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มารณะธัมโมหิมรณังอานาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาเราจะล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิพานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะพระทาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กามสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสารโน เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสา มิเราจะกระทำกรรมอันใดไว้ การระยานังวาปาปะกังวา เป็นบุญหรือเป็นบาปตา สัทยาโทภวิสา มิเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆเอ วังอัมเหหิอภิหังมัจเวทิตาภัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันดังนี้